น้องคลิปนี้นะคะ ครูพี่วันจะแชร์เทคนิคท่องศัพท์ยังไงให้จำได้ 3,000 คำ ก่อนจะไปฟังนะคะ กดไลค์กดแชร์กดเซฟให้ครูพี่วันก่อน แล้วไปฟังกันเลยค่ะ 1. ให้น้องไปหา list คำศัพท์ที่น่าเชื่อถือมา อาจจะเป็น list คำศัพท์ของ Oxford 3,000 คำก็ได้ 2. นะคะ ให้น้องท่องศัพท์จาก list ที่หามาวันละ 20 คำค่ะ ถ้าน้องท่อง 150 วัน ก็จะได้ 3,000 คำพอดีค่ะ 3 ขั้นตอนนี้นะคะสำคัญมากนะคะ เวลาที่น้องท่องศัพท์ให้น้องไฮไลท์เป็น 3 สีค่ะ ศัพท์ที่น้องรู้อยู่แล้ว ให้น้องไฮไลท์สีเขียวเลย ส่วนศัพท์ที่น้องไม่แน่ใจ เอ๊ะ รู้หรือไม่รู้ อันนี้ให้ไฮไลท์สีเหลือง และศัพท์ที่น้องไม่รู้เลยไม่คุ้นเลย อันนี้ให้ไฮไลท์สีแดงค่ะ ขั้นตอนที่ 4สำหรับศัพท์ที่น้องไม่แน่ใจ กับศัพท์ที่น้องไม่รู้เลยไม่คุ้นเลย ใน 2 กรณีนี้นะคะ น้องต้องหาตัวอย่างประโยคมาประกอบค่ะ เพราะเราจะสามารถจำศัพท์ได้ง่ายขึ้น หรือวิเคราะห์ความหมายของศัพท์ได้ง่ายขึ้น เมื่อมีบริบทประกอบนั่นเองค่ะ และขั้นตอนที่ 5 ก็คือการทบทวนนั่นเองค่ะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ อยากให้พี่วันมาแชร์เทคนิคต่างๆ อีก ให้พิมพ์คำว่าดีเข้ามาในช่องคอมเมนต์เลยค่ะ